ถ้าไม่แต่งแก้ผ้ากัน ถอดเสื้อ
แล้วพี่ป๋องเชียร์
เฮ้ยมีอะไรกันเปล่าใจเย็น ไปนั่งทำสมาธิเลย
ครับ ทำสมาธิ
ดูตามตารางคะแนน FULL SENSE ก็เลยจำเป็นต้องเก็บวันนี้ให้ได้ ทีนี้ถ้าเกิดวันนี้เก็บกับ KOG ไม่ได้เนี่ยเหนื่อยนะครับ ผมพูดตรงๆ ถ้าเกิดเรื่องตารางคะแนนก็คือเริ่มเล็กแรกมาตรงนี้ถ้าเกิด KOG ไม่ได้เนี่ยต้องไปเก็บกับทีมอื่นนี่ลำบาก
ครับนี่ครับสกัดออกซ้ายวัวออกขวาแล้วมาคอมโบวัวสกัดตรงนี้เก็บแต่ทุนายแล้วมันก็ไม่พึ่งพาใครโอ้โหแค่2คนก็เพียงพอแล้วพีเจครับหลุดตำแหน่งมาโดนรำมาเต็มวงครับชุบชีวิตเต็มขึ้นมาเริ่มด้วยวิ่งกับโรก็จริงแต่ว่าโดนยิงตามอีกทีจากชาร์จเก็บคิวไปได้ทีมันเข้าหน้าบ้านครับแล้วก็ดูโจมตีสิ่งก่อสร้างอย่างเดียวครับเก็บเกมแรกไม่ได้
9 นาทีว่ะ
หลับเลยเล่นดีแต่ไม่หลับ
ละเอียดละเอียดจัดเตรียมหลับ
อย่าหลุดขำนะ
ผมรู้เลยครับว่าคอนเทนต์มาจากไหนครับเนี่ยตัวกลางที่หลับอ่ะใส่เสื้อขาว หลับอยู่ข้างล่างคนเดียวเลย
กลับมาหลับอย่างไว
หลับต่อ
เดี๋ยวแทงไหน
เก่งมาก
ยอด
อ่ะมา
เก่งแล้ว พี่อย่าบังกล้องพี่อย่าบังกล้องอ้าปากแล้ว
โอ้กวนโดนไล่ว่ะ
ปัดแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งเท่านั้นครับแล้วปล่อยน้ำไปตรงนี้แล้วขอให้ตัวของแอร์เลอร์เข้าไปทำได้ไหมแต่ว่าโดนดักเข้ามาก่อนเกี่ยวใส่ดานุนายดานุนายยังทนแต่ว่าปลาหมึกตัวนั้นตามไปสังหารแล้วล่าใส่ดานุนายแต่ลึกเกินไปครับทุกเก็บดานุนายได้ก็จริงแต่ว่าเพื่อนข้างหน้าก็หล่นไปแล้วจะกลายเป็น2เกมของ FULL SENSE ตรงนี้ยังไม่ต้องสงสัยนะครับ
อ๋อเป็นการด
เสียงลุงพ่อไหม
เดี๋ยวการมาด่า
บอกอย่าเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวไม่เข้ามา ได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้ค่ะเลย
ขอเชิญเลยครับ
เร็ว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 เดี๋ยวเขาจะจัดให้อื่น
เดี๋ยว ครับครับ นี่นะพี่หลุดนะพี่เฮ้ย เอานะ
กลับตัวลงนี้
อันนี้
เราถ่ายเรานานเลย
เรียบร้อยครับ
น่ามี damage ค่าอะไรเราเยอะหรอกแต่ทีมไม่มี flick อ่ะอาจจะกลัวเอนโซป่ะ
จริงๆเอนโซมันเกี่ยวหมึกยากเพราะว่าถ้าเรารับโซ่ตอนขอบเรากระโดดออกมันจะหลุดระยะเลยเหมือนที่กระรอกมันบางทีผมโดนเรียกกันอ่ะมันแบบไม่รู้มารับโซ่แล้วมันยิงปุ๊บโซ่หลุดเลยพูดอะไรมันไม่เรื่อง
ไม่กู get อยู่ก็คือถ้าแบบมันควงมาแล้วมันเกี่ยวระยะไกลมา
ถ้ามัน
เราก็แค่โดดออก
โดดออกปุ๊บหลุดเลย
ข้อมูลหลุดนะ
แล้วตัวของสำเพ็งเดินมาแต่ว่าเหมือนจะไม่ได้ครับและโดนยกเข้าหลุมเนี่ยสำเพ็งตายก่อนเลยครับโอ้โหจังหวะที่เสียดายครับดาร์คเลเยอร์ตรงนั้นและเจไดโดน skill มาแล้วเฟดรีวายวางจุดพักกันเวลาไว้ด้านหลังครับแล้วชาร์จยิงตามใส่เจไดครับเจไดไม่รอดแล้วลง skill มาทุกอย่างแน่นอนครับจบเหมือนเดิมแล้วที่ FULL SENSE ชนะด้วยสกอร์ 3-0 นะ
งานเจอศึกใหญ่นะมาไหมพี่
ไปหมดไปแล้วไม่ได้ไปแล้ว
พรุ่งนี้มาไหมพี่
ผมว่าวันเดียวมาเล่าน้องเลย
พรุ่งนี้ศึกใหญ่เขาไม่มาอยู่แล้วเดี๋ยวก็แบบแพ้อะไรอย่างเงี้ย
ศึกใหญ่รับยอด
พรุ่งนี้แบบรอ พรุ่งนี้พี่จะใส่เสื้อสีอะไรใส่เสื้อสีอะไร
รู้ว่าซักรอไปแล้ว
ถามความรู้สึกก่อนเลยวันนี้เป็นยังไงบ้างจบแบบไวๆแบบสับแบบไวแบบสับ
ก็
ทั้งสองคนเลย
ก็ดีครับ
ดี
ได้กลับแคมป์เร็ว
ตัวละครต้นไม้อะไรด้วยใช่ไหม
ต้นไม้เปล่าใหม่ครับแต่ว่าน้องผมยังเล่นไม่เป็นนะ
โอ้แล้วคือข้างหลังนี่คืออะไรคะอันนี้
เฮ้ย
อันนี้
เด่นนะ
อยากให้รปภเอ้ยไม่ใช่รปภ อยากให้กาดของเรามีอะไรจะพูดไหมคะมีอะไรอยากจะฝากบอกแฟนๆไหมคะแฟนๆไหมคะ
ชีวิตดิ้นรน
ชีวิตดิ้นรน อะไร
โอ้คิดตั้งนาน
เอาใหม่เอาใหม่
ชีวิตต้องสู้เพราะว่ากู้ไปเยอะ โอ้จบเลย
อะไรอ๋อคุณกู้มาเยอะวันนี้คุณก็เลยมาต้องมารับจ็อบเสริมนะคะอ่ะสุดท้ายละฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยค่ะ
ก็ฝากติดตามเชียร์ในแมตช์ต่อไปด้วยนะครับจะทำให้เต็มที่ครับ
ก็ฝากเชียร์พรุ่งนี้คู่สามนะครับมีแข่งเจอบุรีรัมย์ครับบิ๊กแมตช์ครับ
บิ๊กแมตช์เลยนะคะพรุ่งนี้นะคะเจอบุรีรัมย์นะคะใครจะเก็บแต้มนี้ไปได้ก็ต้องรอติดตามค่ะคุณกาดมีอะไรอยากจะพูดไหมคะ เอาอีกสักหนึ่งประโยคมา
รอเชียร์ นะ
รอเชียร์นะ
ได้ง่ายกว่าเดิมนั่งง่ายกว่าเดิม
ขอสัก6 ขีด
ครับพี่
เดี๋ยวขอ
ยาย
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
ไวจังอ่ะไวจังอ่ะไม่รู้เลยอ่ะ
ประมาณนี้เลย
โอเค
อะไร
อันนี้ถามโน่หน่อยครับว่าสมมติวันนี้ผมเจอแอคเอิร์ธนี่ต้องระวังอะไรบ้าง
ระวังกบโนอา
แล้วกบโนอานั่นแหละ
เราปล่อยของปล่อยที่กล้าเล่นอย่างที่เราเล่นเลยเราเคยทำเลยเพราะเราเคยทำได้แล้วถูกป่ะ เราเคยทำได้แล้วมัน จังหวะนี้มันจะไปกลัวอะไร
ทุกคนดูเอเนจีแบบรู้สึก ไม่คิดว่าจะชนะแบบนี้
ถ้า energy ไม่พอผมมีพี่ energy อยู่
ใช่จัดให้
เอเนจีผมรู้สึกว่าแบบเปื่อยๆไอ้ยิงอาจจะเปื่อยๆเพราะว่าเรียน
เอาไป
กูว่าจะเปื่อย
ไม่เป็นไรลุยนะ ไป
ยังไง
เอา
เนี่ย เต็มที่แล้วกันที่ผม จะไม่ตายเดียวไว้เรียกกันเป็นทีมวันนี้
FULL SENSE
เอาอะไรวะเราฟูไม้ฟูไม้
เดี๋ยว
ไม่ อันนี้ซ้อมชอบอันนี้ โอเคโอเคนะฟูไม้ฟูไม้ FULL SENSE นะโอเคพร้อมนะโอเคพร้อมฟูไม้ฟูไม้
เลกแรกที่เจอกันมาเป็นตัวของบุรีรัมย์ชนะไปด้วยสกอร์3-1นั่นเอง
ใครพลาดแต้มนี้ไปเนี่ยผมว่าน่าจะมีประเด็นอยู่พอสมควร
จั่วเล่นตรงนี้เปิดตาสวนมาแล้วดึงมาในจังหวะนี้ damage จะพอหรือเปล่าที่เป็นเครื่องลงมาในจังหวะนี้ใส่มาครับแต่ว่า damage ในการปิด
หาย
ไปแต่ช้างทดถึงเข้าถึงตัวแล้วมีโลเกือบตายโนอาร์ก็เสียไปด้วยโอ้จังหวะจะเล่นแต่กลายเป็นโดนสวนมาเก็บไป3นะตรงนี้สำหรับฝั่งตัวของบุรีรัมย์
แล้วตรงนี้หน้าบ้านแล้วปล่อยลิกกี้ยิงไปและเกมแรกเป็นของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ
ไม่เป็นไร
ยิงไปและเกมแรกของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ
reset ใหม่ reset ใหม่นั่นเอง
เดี๋ยวพี่เอาให้
ยิ้มเข้าไว้ยิ้มเข้าไว้ยิ้มเข้าไว้
เราแก้สิ่ง
หนึ่งเดี๋ยวเราก็ชนะมา2-3จบ ถูกปะล่ะ กลับมาชนะมัน3ก็จบ
นะแทงหน่อยแทงหน่อยแทงหน่อย
แล้วตรงนี้บ้านด้านขวาไม่มีเดี๋ยวนี้แล้วตกเข้ามาไปถึงตรงนี้ไม่เจอใครปัดออกมาไม่สวยแล้วติดอยู่ข้างในแล้วโดนผลักด้วยโดนผลักด้วยไม่ได้ขยับเลยโดนอะไรที่โดนเหมือนกันใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเว้ย
นี่เผื่อกินของโกไปลอง
หัวข้างหัวข้าง
อันนี้เพชร
เห็นไหมเราเล่นเราทำได้ เราทำได้เรามั่นใจเราทำได้แค่ต้องมั่นใจใหม่เล่นใหม่นั่นเองนะ ลุยใหม่ โอเคไป
มันเหลือแบบ
เอามา Good morning เลย
Good morning
จ่ายมาสับแบบครีมหลงมาตรงนี้โดนเผาโอ้ยตายฮะโดนโซล่าครับแล้วก็มายัดสโลเอสเออร์นั้นติดเครื่องอัปเดตไปด้วยฮะเก็บไปแล้วและเดินไปจบเกมสำหรับ FULL SENSE นะ
โอ้โหเป็นเกมศูนย์ครับ FULL SENSE โหดเกินครับ
ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยวันนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลย
ก็ฝากเชียร์พวกเราด้วยครับ ก็จะทำให้เต็มที่ทุกแมตช์ฝากเชียร์ด้วยครับว่าอาทิตย์นี้ได้2แต้มครับ ปกติได้แต้มเดียวเป็นอาถรรพ์
วันนี้ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะคะ แล้วก็ยินดีด้วยกับไฟส้ม FULL SENSE
งั้นบอกแล้วแพ้ก็แพ้ไปชนะก็ไม่เป็นไรนี่คือสิ่งที่เราทำได้
ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็อย่าสติเตลิดแบบว่าพอชนะแล้วก็แค่ชนะเกมเดียวแล้วเฮอะไรเงี้ยก็ยังไม่ถึงเวลาใช่เราก็ต้องแบบดึงเข้ามาสู่เกมต่อไปด้วยที่อาจารย์บอก
มีเล่
นี่เป็น water มา
เยลลี่นี่เรากินตอน5-6 โมงนะกินตอนเช้าไม่ได้ มันกลายเป็นเช้าลี่ถ้ากินตอนเช้า
ไอ้กินวิตามินเนี่ย
ถ้าเย็นเป็นเยลลี่
ที่คุยกันมาใช่ไหม มาบุ้มบุ้มบุ้ม
ไอ้เกมวันนี้นะเต็มที่สนุกไปด้วยกันไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นไปด้วยกัน นะยิ้มแย้มหัวเราะไปด้วยกัน
รวยที่สุดครับ
โอเค ขอจริงๆหน่อยจริง
FULL SENSE
FULL SENSE แล้วนะ3 2 1
FULL SENSE
ลุยเดินมาแล้วขอต่อตัวตรงหน้ามากี้ไม่ไหวแล้วถลายไปข้างหลังด้วยแล้วปาโดดโดนแล้วเอาบิโลมารับ damage แล้วใส่อยู่แต่ว่าแอดเอิร์ธยังต่อไปถึงโอปอลยิงสไลด์ไม่ได้แล้วเป็นแอดเอิร์ธที่ได้ double kill ในขณะที่ข้างหลังพยายามจะ flicker ไปแล้วเก็บแอดเอิร์ธมาได้ครับทางด้านเต่าเอ็กซ์แต่ว่าเสียพิมพ์เซฟด้วยเสียไป3เสียไป4ได้ไปแค่แอดเอิร์ธคนเดียวครับกี้พยายามที่จะเหนียวแต่แอดเอิร์ธกับโนอาสองพี่น้องตีมาแล้วตีเสมอกันเป็น1-1
เยี่ยม
สองคนเนี่ยพอเลย
เล่นหน้าเขาเล่นหัวอะไรขนาดนี้อ่ะ
โอเค เราแค่เล่นในสิ่งที่เราเล่นมั่นใจกล้าคอกันคือบอกว่าเราคอกันเยอะขึ้นบอกเลยคุยเลย มันจะได้ เขาเรียกว่าระบายระเบิดความกังวลด้วยออกด้วย คุยบอกกันคุยบอกกัน มันจะระบายออกมากันนั่นเอง
แล้วโดดใส่เลยแล้วกลางทั่วแถวบน แล้วข้างหลังช็อกมาเหยียบปาดฟิกเกอร์ออกแล้วมีเฟอร์บอลกระโดดมาต่อจังหวะสองแล้วไต่เข้ามาข้างในเต่าเอ็กซ์ตบเสิร์ฟกลับมาไอ้ติดอยู่ตรงนั้นแต่ข้างหลังโนอาลูกไปแล้วก็มาร์กี้พุ่งเข้าไปแล้วเต่าเอ็กซ์เอาตัวเองออกมาไม่ได้ครับไอ้ตัวใหญ่มันเข้า แต่ว่าเขาก็เล่นคนครับพุ่งไปใส่อีเลนแล้วตีบ้านตีบ้านตีบ้านแล้วจบเกมก็เป็นทำเอาชนะไปได้3-1ในซีรีส์นี้
เฮ้ยจริงๆต้องบอกงี้นะ คือส่วนตัวคิดเหมือนกันพี่ถ้าสมมติว่าเราได้แต้มเนี้ยมันดีใจจริงๆนะมันดีใจ แต่จะดีใจกว่านี้ถ้าเราได้แต้มสำคัญในถ้าเพย์ออฟไม่ตบก็ได้ วันนี้หนึ่งแต้มเนี่ยเขาใช้เต็มที่ใน3เกมเต็มที่ที่จะบดเราเลย
ลองนะไหนต่อ
อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยมันได้วะเนี่ย
จังหวะ
มันจังหวะ ดูพี่สลาไงขึ้นเลย เก่งมาก
ไปแข่งเลยลูก
แต่มีคนโดนยกครับตรงนี้ครับผมพี่แคทลงมาเจอเอ็กซิฟดักครับดึงอะไรอย่างสวยครับแล้วดูเอ็กซิฟเข้าไปครับอย่างดุดันครับกดดันแล้วกดฟิงเกอร์ออกแล้วยังช็อตต่อเนื่อง
แล้วจับมาดึงตรงนี้โนอาอ้าวโหแต่ว่ามันมีความตายยากอยู่ครับแล้วดักฟาลุกโดนแทน เรียบร้อยจริงๆครับ2-0ครับกับ FULL SENSE
แบบหลายเรื่องเลยเมื่อกี้ทั้งแบบเอ้ยมีรับเลนล่างได้ไหมวับลงล่างได้ไหมไม่มีใครตอบช็อตข้างบนเอ้ยกูมา
กูได้ฉายามึงใหม่แล้วซีเนสจรวด
ขึ้นจรวดลงแดง
ไม่ช็อตนั้นต้องดึงมันช็อตนั้นไม่น่าไหว
โอ้โหแล้วดูแอดเอิร์ธไล่โอ้โหแล้วช้ากันอย่างแม่นโอ้โหแอดเอิร์ธไล่มาถึงจุดตรงนี้ครับแล้วเข้ามาจุดนัดพบเก็บมา3ครับเหลือเพียงแค่พีโตคิวที่อยู่กลางวงล้อมกดแข็งแล้วแต่ดูตรงไม่รอดเป็น double kill จากตัวของแอคทีฟครับแล้วเข้ามาพยายามจะหาแก้ครับตัวของสกายแต่ดูมันก็สายไปแล้วครับเรียบร้อยครับข้างหน้าคือแต้มครับ1แต้มของ FULL SENSE
เราก็เข้าใกล้เพย์ออฟขึ้นทุกทีแล้ว ตอนนี้พี่ต้องบอกว่าพี่อะ ปล่อยทุกคนชิลมากเลยส่วนหนึ่งคือพี่มองว่าถ้าเกิดเราเล่นแบบมีความสุขอะไม่ว่าจะในซ้อมในแข่งถ้าเราทำได้สัก 90% ของในซ้อมอะพี่มองว่าเราก็สู้ได้กับทุกทีมพี่มองว่าถ้าเกิดเราเล่นแบบไร้ความกดดันเล่นแบบเป็นตัวของเราเองเล่นแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเราก็จะ performance ในแข่งเราก็จะออกมาดี อดทนแค่เดือนเดียวแล้วหลังจากนั้นพอแข่งจบค่อยให้รางวัลกับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น ด้วยอะไรกับไม่ว่าจะด้วยอะไรกับอะไรก็ตามก็เชื่อใจพี่เดี๋ยวถ้าไปถึงเพย์ออฟพี่จะตั้งใจเต็มที่แล้วคือจริงก็ตั้งใจเต็มที่มาตลอดแต่จะทำให้ทุกคนเล่นง่ายที่สุด ทุกคนก็ต้องช่วยกันด้วยเพราะว่าเราเป็นทีมเดียวกันเนาะขอบคุณทุกคนมากที่ตั้งใจ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ไปครับก่อน
วันนี้สิ่งที่อยากให้เกิดอยากให้ช่วยกันคุยกันสื่อสารกันนะช่วยกันสื่อสารกันซึ่งผมไปมูมาแล้ววันนี้ผมทำ สวดมนต์เราต้องสวดมนต์กันวันนี้ร่วมกันสวดมนต์กัน
ขอสวดมนต์แป๊บนึงขอสวดมนต์แป๊บนึง
เอาสวด
มา
เขาทำมืออะไร
ว่าแล้ว
เฮ้ย
ใส่หมัว
ง่ายๆคือยิ้มแย้มเข้าไว้หัวเราะเข้าไว้แล้วกล้าที่จะเล่นเว้ยเล่นอยู่ที่เรากล้าเล่นกันเองสื่อสารให้เยอะคุยให้สนุกเล่นไม่เต็มที่เลย ชีวิตเป็นของเรากล้าที่จะเล่นกล้าที่จะลุยนะ บวกไปเลยเกิดอะไรขึ้นช่างแม่งลุยเต็มที่
บวก
อันนั้นบ้าไป เอามา
และมาครับลง skill มาใส่แล้วเดินยิงธรรมดาครับสังเกตที่ช้างเดินยิงธรรมดาบอกเลยว่าลงหมดแล้วยิงใส่แอสไวเลยโอ้โหมันลากขนาดนั้นแล้วแอสไวตายครับตรงนี้มีแค่เลือดน้อยครับโดนเกี่ยวมาบอกเกิดระเบิดกลางวงไฟครับและแบบนี้บอกเลยว่า EA แตกเกมครับ FULL SENSE ได้มาครับโอเวอร์วันโอเวอร์แอคครับแล้วก็เข้าไปครับ เรียกว่าเก็บเกมต่อได้ FULL SENSE
หมอนี่
เก่งจังนี่ไงย้อมผมดำมามีบัฟเนี่ย ย้อมดำมามีบัฟ
เอ้ย
โก้กินอะไรมาโอ้ยฉันถาม โก้ดีจัด
บอกให้ปลุกของขึ้นมาที่ไปนับสามให้ได้นะเป็นให้สนุกให้ได้มา ฮู้
ไอโก้พูดไป
หนึ่งสอง
นะหนึ่งสองสาม
ฟูเล่น
เก้า
ครับ
เก้า
แต่ มารับเอาแต่ข้างหลังก็มาด้วยเหมือนกันครับโนอากับตัวแอดเออร์นะตรงนี้โนอาสับเก็บตัวแอสตาไว้และโนอาโอ้โห โนอาโอ้ my god ผลักมาเสิร์ฟให้เพื่อนร่วมทีมและแอดเออร์ไปเก็บตัวแอสตาไว้และพีทูครับโดนเกี่ยวมาตรงนี้ด้านซ้ายมีการลำเก็บไปนักยิงแต่ตัวเองก็โดนครับตายไปด้วยครับจากทีมที่ตีและเก็บ shutdown มาเรียบร้อยครับชนะด้วยสกอร์ 3-0 ครับแบบท่วมท้นครับ
เดี๋ยวเว้ย
กลับมา อะไรถึงแฟนๆที่เป็นกำลังใจให้เราหน่อยค่ะ
ก็ฝากติดตามเชียร์ FULL SENSE ให้ด้วยนะครับเพราะผมอยากขึ้นไปสายบนกันมาก
จะทำให้เต็มที่กับ2แมตช์ที่เหลือแล้วกันครับ
จะทำให้เต็มที่แล้ววันนี้ พวกเขาทำได้เต็มที่จริงๆเก่งมากน้องๆสุดยอดมากๆเลยนะคะวันนี้
เราแค่ต้องเริ่มต้นกับอยู่ตรงนี้ปัจจุบันแล้วก็เริ่มต้นกับมันแค่นั้น เกมทุกอย่างวันนี้ผมว่าดูสนุกเพลินคนดูก็เพลินไปกับเรา
ดีใจอะเก่งมากเลย
ขอบคุณมากครับอันนี้คืออะไร
ต้องมาดูในเกมกันอีกทีนะครับในแมตช์นี้นะที่ต้องไปเจอกับฝั่งของทารอน
จุดถอยครับเข้ามาใหม่กระต่ายเอเข้ามานัวก่อนแล้วเล่นตรงนี้แต่ว่าโดนอัดชุดใหญ่ใส่เต็มมากดแข็งทิ้งไปก่อนแต่ว่าโดนลูกบอลจากฝั่งของไอ้กสิมาแล้วหายไปก่อนเลยด้านในตรงนี้ทางฝั่งของเดมอนเส้นและมีชุบติดมาด้วยทางฝั่งแอสเซิร์แล้วขึ้นมา2ตัวบาร์คูแต่ว่าโดนรับต่อจากโอเวอร์วันแล้ว double kill จากตรงฝั่งที่10และช้างเก็บตัวของเดมอนเส้นไปด้วยปิดเกมนี้ขึ้นนำ2-0 เกมครับสำหรับฝั่งของ FULL SENSE ครับ
เก่งจังเลยอ่ะ
แกกล้องได้ป่ะพี่
ได้
เก๋
เฮ้ยมือปิดกล้องเลย
เก่งจังเก่งจังเก่งจังอ้วนๆ
ก็ แปะแปะแปะ
ดันแว่นนะดันแว่นตึงๆเลย
ดันแว่น
ดันแว่นแล้วตึงเลยดันแว่นแล้วตึงเลย
ชี้ด้วยชี้กล้องเลยนะชี้กล้อง
ไม่ให้อะไรฝั่งตรงข้ามครับและโนอานี่แหละฮะ คนยืนค้ำห้า โอ้ยืนค้ำทั้งแกง
มันต้องนี่ทำอย่างนี้ อะไรอย่างนี้ นี่ก็เนี่ยต้องนี่ก่อนนึกจับปุ๊บ
มึงไม่ได้เอ็มวะ
อย่าเบียงน้องไอ้เหี้ย
และยังไม่จบครับผมกักทารอนไม่เข้าบ้านไปกันครับโอ้โหแล้วข้างหลังครับโอวันแล้ว skill ไปใส่เนี่ยมันแค่แตกเลยครับแต่ว่าข้างหน้าครับโอวันเกิดกลับมาใหม่และยิง skill อัดต่อเก็บบัตตุงไปเป็น double kill และแอนเซอร์เก็บด้านหลังครับไปอีกหนึ่งตัวเอามาดีไม่รอดคีบดันเข้ามาครับและดีฟองพยายามจะกันเต็มที่แล้วพร้อมกับตายเอครับโอ้โหและตายทั้งคู่ครับทั้งดีทั้งกันตายและเรียบร้อยครับฝั่งของครับฟูเซนชนะไปด้วยสกอร์ 3-0 perfect และเกมเร็วจัดจัง
เย้ เพย์ออฟ
ไม่รอดูพีทีต่อ
แต่ว่าตอนนี้ถือว่าพอใจไหมครับสำหรับการที่ผ่านเข้ารอบเรียบร้อยแล้วเราค่อยไปลุ้นกันว่าจะอยู่สายบนหรือสายล่าง
พอใจนะครับเพราะว่าผมเข้ามาก็เพย์ออฟเลย
เฮ้ยโอ้โหใช่เข้ามาก็เพย์ออฟเลยนี่ <laughs> โอ้โหสุดยอด
อย่าดีใจจนเกินไปแล้วก็ keep going ทำแบบที่เราเคยทำอยู่เหมือนเดิม พยายามควบคุมอารมณ์เรียกว่าอะไรอะ ควบคุม mood ควบคุมการเล่นทุกอย่างไม่ต้องไปกดดันจนเกินไปพี่ไม่ได้ต้องการให้เรา กดดันตัวเองมากเกินไป เราอยู่ในจุดที่ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมอารมณ์ตัวเองการความชิลในเกมการ call พยายามทำเรื่องพวกนี้ให้ดี แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ช่วง อาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราอาจจะต้องมีซ้อมโบเจ็ตเพิ่มแล้ว
วันอังคารเจอกันครับ
โบเจ็ต
ห้ามสาย ทุกอย่างเหมือนเดิมปรับตังค์ มีคนดื้อไหม
เป็นไปได้เหรอ
ไม่มีใครดื้อเลย
ลงมาบางคนผมมันแผลบเลย
ตรงเวลา ตรงเวลาแต่เลยแต่น้ำไม่อาบตรงเวลาแต่เลยแต่น้ำไม่อาบ
นะครับทางด้านตัวของ FULL SENSE กับ PSG เนี่ยเรียกว่าเป็นคู่เดียวที่ก็สนุกแหละวันนี้
มีผลนะ
มีผลนะ
ต่อตารางคะแนนว่าทีมไหนจะขึ้นสายบนไปเจอกับเบคอนไทม์และทีมไหนจะลงสายล่างไปเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตแอสเอิร์ธเห็นแล้วตรงนั้นและมีแอคทีฟมาด้วยลองเล่นป๊อปและผลักปั๊บแล้วมีคนหลง2คนครับโอ้โหผลักมา4ได้มา2และเล็งไปที่ตัวของอาเป้กับตัวเป้เป้และอาเป้พยายามจะพนมมือลงวาร์ปแต่ไม่ทันนะและเรียบร้อยจบเกมแรกตอน9นาทีครับ FULL SENSE ฟ้าสุด
บ้าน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 
เต็มมือเลย
ไม่มี
ใครเป็น key player วะ
โก้
Baby Shark Baby Shark
มันไม่ใช่เอียวเหรอ
พร้อมนะ4 3 2มา
Baby จืดจืดจืดเงี้ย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 
ทั้งตัวของลุยแล้วก็คริสติกเข้ามาต่อยก่อนเลยโนอาเข้ามารวบใส่ยัดตรงนั้นต่อเหมือนกันคนที่หายไปก่อนเนี่ยเป็นโฟร์ชาเวครับขมอนแมนเอาตัวนี้แหละระเบิดระเบิดระเบิดแล้วทางด้านตัวของฝั่งช้าเกมใส่เฟเพไปที่ก่อนครับขอแค่รวบใส่ตรงนั้นกระสุน3-4ตรงนั้นทำงานไปที่เรียบร้อย
จบเกม 3-0แม้ไปเจอกับเบคอนไทม์ทันทีสำหรับสายบนครับจากฝั่งของ FULL SENSE
จบแล้ว
แข่ง2วันว่า
สายบน เย้พี่เก่งมาก
อันนี้ก็เป็นเพย์ออฟครั้งแรกของผมเหมือนกันแล้วก็ได้ขึ้นสายบนก็ดีใจมากๆครับแต่ว่า ปลดล็อกได้หนึ่งขั้นนะ
เป็นครั้งแรกด้วยชวนแฟนๆมาหาหน่อยที่งานนี่ มีขายเสื้อออกบูธอะไรไหมคะ
มีขายเสื้อครับเดี๋ยวผมไปยืนช่วยขายนะ
คุณไม่แข่งเหรอ
แข่งเสื้อครับหลังแข่งเสื้อผมไปช่วยขาย
เอาละนะแฟนๆรอเลยนะแฟนๆรอ
ใครอยากได้เสื้อก็มาครับทุกคน
ทิ้งตัวลงมาเลยครับ ถ้าอยากได้โค้ชดีๆที่ดาวไว้ใจได้ฝากมาเชียร์ FULL SENSE วันที่ 25-26 นี้กันด้วยนะครับ ที่ไบเทคบางนาครับ
ใช่เราต้องมีท่าทีมจริง
เกี่ยวเลย
เนี่ยเหมือนไหม
เนี่ยผมทำแบบนี้
ใช่
อาร์ต
เอา
ใจ
ไม่ต้องคุย
ใจ
เฉยเลยครับ
กี่ครั้งที่เราร่วงเราจะบินขึ้นไปใหม่ให้มันสูงขึ้นไปยิ่งกว่าเดิมกดอันเสียไฟมันท่วมก็จะออกไปล่าฝันบินออกไปให้มันไกลยิ่งกว่าเดิมไม่ว่ากี่ครั้งที่เราร่วงเราจะ
บินขึ้นไปใหม่ให้มันสูงขึ้นไปยิ่งกว่าเดิมกดอันเตะไปมันท่วมก็จะออกไปล่าฝันบินออกไปให้มันไกลยิ่งกว่าเดิมไม่ว่ากี่ครั้งที่เราล่วงเราจะบินขึ้นไปใหม่ให้มันสูงขึ้นไปยิ่งกว่าเดิมกดอันเตะไปมันท่วมก็จะออกไปล่าฝันบินออกไปให้มันไกลยิ่งกว่าเดิมไม่ว่ากี่ครั้งที่เราล่วง